มาขับร้องในโชว์ตัวนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่
จังหวัดศรีสะเกษ
ปรางค์กู่ศรีสะเกษนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาส่งน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีกันที่เก่าเวลาเดิมนะคะ
ฮิปฮอปมากเวอร์
สำบายดีจ้า
สำบายดีจ้า
สวยจังวันนี้
แต่กล้องก็สวยค่ะ
ได้ข่าวว่าเมื่อวานไปตีมวยเหรอ
ตีมวยอยู่ไหน อ๋อ ตีมวยยก อ๋อ ก็มีเวทีมวยก็ต้องส่งป๊อปสอเพชรบ้านแพง
ชวนไปตีมวยใช่ไหม มา เดี๋ยวเราไปส่งอีหล่าน้อยนะคะขึ้นเวทีกัน เดี๋ยวเรามาดูลุคของอีหล่าน้อยมื้อนี้เด้อค่ะ มื้อนี้สิมาในลุคไหนชุดไหนนะคะ สวัสดีค่ะ พี่หมอนอิงสวัสดีครับ
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
ไม่บอกหรอก ไม่บอกก็ไม่ต้องหรอก
สีอะไร
สี
วันนี้มาในสี
ไม่ได้เอาให้น้องไหม
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาช่วยกัน ช่วยมานะ อุ้ยแม่บอกว่าวันนี้มาช่วยกัน วันนี้มาถ่ายกันใส่ชุดสีไหน
สีสิว
สีสิว สีสิว สีน้ำเงิน
ลุ้นสีชุด มาลุ้นสีชุดอีหล่าน้อย
จัดงานในวันที่ 5 มกราคม
ทองจริง แต่ทองไหน
สีทองใบ้แล้วนะคะ เป็นสีทอง
ทองจริง แต่ทองไหน
อันนี้ทองจริง
สีทองจริงๆ วันนี้ใส่สีทองจริง แต่ว่าทองไหน อีกเรื่องหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะ เหลือใส่รองเท้า
ไฟแช็ก เห็นว่าเขาถามไฟแช็ก เผาเต็นท์ แล้วจะเผาเต็นท์ ปักสร้างกับว่าเปล่าไปเด้ อันซ่าค่ะ กล้องใหญ่เชิญนะคะ ฉันบังแล้ว
อะไรนะแม่
ฉันบังแล้วตอนนี้ ก็เดินช้าเองช่วยไม่ได้
ไม่เดี๋ยวข้างนอกกับพ่อน้องเดินมานี่จะได้ไปก่อนไหมคะ
มาแล้วมาแล้ว
แล้ว
เอาบอกอะไรเนี่ย
ตักหมอนแล้วมือ
มีตั้งเอา
ตักหมอนแล้วมือ
ตั้งมันตัว ก่อน
ข้าง
เพิ่นคือมาถามพี่แก้มหลายแท้
ยังว่า
เพิ่นคือมาถามเอื่อยหลายแถว
ยังว่า
แม่
ศรีสะเกษ
แมนภาษาของประเทศนี้ ธานีผ้ามีขีดเต้เดนวินหนึ่งภาษา
โซกันไปก่อน
ไอ้ยังว่าพี่หมอนฟังไปฟังมากกับธานีผ้ามีขีดคือกัน
แม่นเปลี่ยนเป็นเมาแล้วธานีผ้ามีขีดเต้เดนวินหนองประจันกำลังสิบ
สวัสดีค่ะ ดอนไปเลยอ่ะ
อุดรสันชาย
ดอนซันชา เอา มา ทำไมฝั่งนี้ไม่แก้มตั้งกล้องใส่
แก้มมันจะเป็น
ของเพิ่นมันกลับกล้องได้เด้จ้ะของเพิ่นมัน
เออทำไม
กลับกล้องได้
แต่ของเรากลับไม่ได้เนาะ
ของเฮากลับบ่เออเดี๋ยวมันเก่งมันเฮ็ดได้ ของเฮากลับบ่ได้
กลับกล้องได้ค่ะ
แม่แก้มเขากลับกล้องหน้าได้
ต้องกลับนี่ไหม
รอส่งอีหลาหน่อยจ้า เดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่าลุค
อีกแล้วเหรอ
วันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
ให้ดูนี้
ชุดสีอะไรค่ะ
แม่ปอลืมลิฟต์อีกแล้ว
รอเด้อ รอเด้อ เฝ้าเรียน แล้วผู้ดีเด้อ
ว้าว มาแล้ว หน่อยๆว่าอันได้นอนจ้ะ
ไม่หน่อยกับพวกกันเนี่ยพักผ่อนนะคะพี่น้อง มาพี่เอ็มพี่คนนี้ไหม
หนาปุยลุยสวย
จะเป็นทองเนาะ วันนี้ ในตำนาน
เอา
รูปหนึ่งนะหนึ่งสองเดี๋ยวพี่ขอ ขอบคุณมาก
เห็นเลนส์กล้องมันพอดี
ถ้าพี่พลอยจำไม่ผิดนะคะ ชุดนี้น่าจะเป็นชุดลิซ่า ชุดลิซ่าน้อยนะคะ อยู่ไหนว่าล่ำนะเขาเล่นล่ำนะ ได้ไหม
นอนตื่นตอนน้องออมแอม
ค่ะ ลิซ่าน้อยของพี่เพชรพลอย ค่ะ
บริย้อนว่า
โอ๊ย
เอาพี่คนไหนฟังบอก เอาลองที่ไหนฟัง อ๋อชุดอันนี้ตัวนี้แม่ ชุดลิซ่าน้อยแม่รู้ชุดลิซ่าน้อย เพลงใหม่บอฟังไป ส่งให้ ฟังยัง อันพอจะฟังยัง เออ จะไปเปิดฟังนะจะไปเปิดฟัง มันไม่กี่วันเลยนี่3-4 วันน้องกับพ่อคนละบ้างคนละบ้างแค่2-3 วัน ไปลูกแห้งมาฟังเด้อครับคนครับคนเด้อ เวลาคอยพอได้อาศัย ครับก็ให้ป้าปังไปฟังไปแล้วกัน
ไปจ้า เราเจอกันที่บ้านหนอง น่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไป มาค่ะคุณปอค่ะ มาค่ะ เสียคือพิเศษแท้เสียไหม มีทุกสีพ่อผมเนี่ยนะ วันนี้พ่อกันอยู่ตรงนั้นตอนนี้มือปราบไปก็ได้ครับของ 129 บาทครับ ตั้งวันที่3เราไปวันที่4 จอนนี่นะครับ ครับ นี่เราไปเรียนอยู่บ้านสุดยอดผู้นำโซเชียลอีกท่านหนึ่งอยู่เด้ แล้วไปแล้วถ่ายคลิปเรามือน่ะ ว่าตายตายเจ้ามือนี่ เมียครับ นี่พี่จอนนี่แต่ว่าทักไปสาวน้อยเป็นแฟนเพจเขา
อุ๋งมีหมอนเหรอลูก
ฝากเพลงขาวแน่วันที่21นี่ อุ๋งอิ๋งเพชรจินตลาได้21ตุลาเวลา 9 นาฬิกา สร้างผสมน้องฮัก
ลอยหัวกันนะลอยหัวกันนะวะ
เพลงเรียบร้อยแล้ว MV เรียบร้อยแล้วเหลือปล่อยอย่างเดียว
น้ำหงน้ำลอยคนหัวกันนะ พูด
ก็เป็นไทยกันอยู่สารจังนี้ครับ
พูดใส่สามคนนี่แหละนะจะบ่รอดจะคน
เดี๋ยวไปมีเสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า
โอ้มันใส่ได้อีหลีบ่สติ
หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า
มันหวีดีอยู่บ่ลูก อะโน
แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว
แบบที่เพิ่นเฮ็ดอันนี้หนูเมื่อวานนี่แมันบ่หนูซื้อมาเฮ็ด
รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซานเฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อยหลังเลิกเรียนหล้าก็ไป
แม่นบ่ เออมันดีได้ล่ะ มันเนียนไปเลย
ใส่คือว่าใส่กับแม่ฝ่ายเนี่ยลูกกับแป้งสิงคโปร์
หาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง
เขาห้าข่อยเปลี่ยนแล้ว
หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้าอยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่
ข่อยเปลี่ยนเป็นแป้งเย็นตางูแล้ว เจ้านี่มันเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นไอโอเดิมก็ยังไงที่ออนดีมา แน่ก่อน ไอโอเดิม
แล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจ
ว่าลืมซื้อไปแล้วเด้อ
โดน
รับสมัครนักร้องทางเฟซ
นี่ล่ะรู้จักไอโอเดิมบ่ลูก
แป้งตาบูแป้งตางู
พ่อโจเลยถามหนู
นั่นเห็นบ่
แป้งไอโอเดิม
ว่า
เด็กหน่อย
อี
แม่
ยุคใหม่เขาไม่รู้จักด้วยค่ะไอโอเดิม
หล้าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า
มีแต่ยุคผู้เจ้าเด้อค่ะ
คือเก่าแท้คือว่ากันเก่าแท้
บ่เก่งปานใดดอกจ้า
โอ้ย
แต่หนูก็สู้
ไอโอเดิม ฮะ
เพื่ออนาคตที่ดีของ
อะไรยังก็
พ่อนั่นแหละเก้า
ครอบครัว
พ่อนั่นละเก่า
พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบ
สมที่สอน
เอ้ยทั้ง
รับหนู
มากับมือ
เถ่าทั้งก็
ไปบ่
เป็น
สดใส
อยู่หลังเวที
เรื่องตอดปวดทั้งหมด
หนูยอมแพ้ เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน
ทั้งเถ่าทั้งก็สดใสทั้งก็ถือเลข
เฮ็ดเสียงเพิ่นอยู่ทาง
เอามาเดียวแม่
จากมื้อนั้นจนมาฮอด
เฮ้ว่าสันเอา
ห้องว่าสั่น
มื้อนี้
ไปมาบ่
ได้ยินแต่เสียงผู้เดียวเอาคืน
หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่
แม่น
FC ทุกคนเด้อจ้า
นึกว่าจะเป็นถือเรียกบัดพ่อแต่มานั่งอยู่บัด
ที่สู้นำหล้าบ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง
เอาเหรอเราเฮ็ด ไม่ได้ซื้อปะนะโอ้
พ่อพ่อแม่แม่
ย
FC ก็คอยเป็นกำลังใจ
เอาไม่เป็นสิสูงกับติดสตอก
อยู่ไสล่ะเขาว่าพูดอยู่
คอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอดแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้าบ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด
เอ้ยข่อยมีคันเสียงแหบข่อยมียาเสียงอยู่เด้อ
แต่ว่าให้งดใส่เสียงชั่วโมง
ขอบคุณหลายหลายจ้า
เออ เสียงบ่ได้เลย
โอเค ปังปัง
ผู้ใดสิโจมตีไปเนาะ
คลิปนี้น่ารักครับ
ยาเสียงอยู่ดอกเสียงบ่
นี่ปัง
เออมันก็เนี่ยนี่หลีล่ะนี่
ลูกทุ่งหมอลำ